สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้อยู่ในอีเวนต์ใดๆทั้งสิ้นนะนี่มันเป็น replay ย้อนหลังของแบบผู้เล่นเขาเล่นกันเองนะฮะไม่ได้อยู่ในอีเวนต์นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งเราอยู่กับคุณอัลวินเทนะครับ คราวนี้เป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีส้มนะฮะเป็นสีประจำแฟชั่นตามเนื้อเรื่องเลยนะฮะ สู้กับคุณ Green Alert นะครับผมซึ่งเล่นเป็นพันธมิตรสีเขียวที่ฝั่งขวานะฮะ แต่ว่า คุณ Green Alert นี่ ปกติแล้วเขา main เขาเป็นผู้เล่นฝั่งโซเวียตนะฮะแต่ว่าตานี้นี่แบบมาจัดเกมเล่นขำๆนะฮะเล่นเป็นพันธมิตรนะครับผม ก็เป็น ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผู้เล่นมืออาชีพกันทั้งคู่เลยนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะคลิปนี้เขาไม่ได้ลงอีเวนต์กันนะเขาแค่จัดแบบเหมือนว่ามันเล่นฝึกกันเฉยๆนะประมาณนั้น แต่ว่าคุณ Green Alert ทำไมถึงฝึกด้วยพันธมิตรล่ะครับโอ้ double air base ว้าว อย่างไวเลยนะฮะแล้วยังไง โรงไฟฟ้ามาอย่างนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อแล้วนี่ โอ้ขายฐานใหญ่ทิ้งเดี๋ยว Green Alert เล่นอะไรครับเนี่ย น่าสนใจนะฮะเล่นอะไรแปลกๆอย่างนี้นะครับขายฐานใหญ่ทิ้งแล้วก็ปล่อย engineer ออกมานะฮะ จะเอาไปไหนครับ ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าตรงนี้โรงทหารแตกไปแล้วนะครับของฝั่งสีส้มนะ แล้วตรงนี้ว่าไงโอเคยึดบ่อน้ำมันได้นะ ตรงนี้ฝั่งสีส้มขยายฐานเพิ่มเติมนะครับอย่างรวดเร็วนะคุณอัลวินเทใช่ไหมวะใช่ <laughs> ตรงนี้ อ้าวมีแมลงปอเกาะอยู่บน Vindicator ด้วยนะฮะมันจะบินช้าลงนะครับ ถ้าโดนเกาะอย่างนี้ แล้วแมลงปอ Burst Drone นี่ก็มีความสามารถในการทำลายตัวเองนะฮะ Self Destruct นะฮะทำ damage ไปได้นิดหน่อยนะ ตรงนี้เอายังไงครับแล้วทำไมมันบินต่อตูดกันอย่างนี้นะบินช้ากว่าเดิมนะโอเคอพอลโลต้องมาช่วยนะฮะเรียบร้อย <coughs> ยังไงครับมาแล้วนะฮะตรงนี้โอ้โหสีส้ม Dojo Core มา2คันเลยนะฮะอย่างเดือดแล้ว3คันเลยนะครับ ยังไงเนี่ย โอ้แต่ว่าฝั่งพันธมิตรถ้าหากว่าเล่น double air base ตั้งแต่ช่วงต้นเกมอย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็น ผู้เล่นที่แบบควบคุมดีๆเนี่ยฝั่งตรงข้าม ยกตัวอย่างอย่างสีส้มนี่จะเล่นยากมากเลยนะฮะ แล้วตรงนี้คือผมว่าโรงรถต้องมานะ คือยังไงคุณก็ต้องสร้างโรงรถนะไอตัว Mecha Bay จะได้สร้างเทงูออกมา สกัดตัว Vindicator ได้นะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียวส่ง Engineer ลักลอบเข้ามาแบบเงียบๆนะฮะ สีส้มเขามีอะไรไหมอ๋อมีท่าเรือ แปลกๆนะฮะ ยังไงครับเนี่ยเอาโรงเก็บแร่โดนทิ้งบอมไปแล้วตรงนี้ว่าไงโรงเก็บแร่โดนยึดเรียบร้อยครับ ฝั่งสีเขียว <laughs> ยึดโรงเก็บแร่ได้ขายทิ้งเลยครับอ๋อได้ Imperial Warrior ออกมา1คนนะฮะ โอ้โหเฮ้ยสีส้มคุณไม่รู้จริงๆเหรอว่ามี Engineer ลักลอบเข้ามาเนี่ย มัวแต่โฟกัสกับอะไรอย่างนี้นะ โอเค power plant อยู่อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ยังไงครับมี Tank Buster มายิงลำแสงเจาะรั้วนะฮะ กำแพงนั่นแหละ แล้วก็บึ้มไป โอเค เรียบร้อย เข้าไปยิงได้เลยนะ จังหวะนี้ขายทิ้งเรียบร้อยครับ แล้วก็ มีมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านผมอีกแล้วนะฮะ ถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ต้องขออภัยนะฮะ แล้วยังไง ตายแน่นอนครับ อย่างนี้แหละฮะ คือ Peacekeeper เนี่ย ถ้าเปิดโล่เนี่ย แล้วมันหันหลังให้กับศัตรูเนี่ย ศัตรูที่ยิงจากด้านหลังเนี่ยจะ damage เข้าปกตินะฮะ แต่ว่าไอ้พวกที่ยิงใส่หน้าโล่เนี่ย damage จะเข้าน้อยนะ เป็น mechanic เล็กๆน้อยๆนะ ที่ผู้เล่นใหม่ควรที่จะรับรู้ไว้นะครับ แล้วก็ยังไง ตรงนี้ฝั่งสีส้มมาแล้วครับ ทิ้งระเบิดหย่อนไป1ลูก แล้วก็อีกลูกนึงนะฮะ แล้วก็อีกลูกนึง บึ้มเรียบร้อยครับ Tank Buster แตก3เลยนะฮะ ตรงนี้ว่าไง Imperial Dock ท่าเรือจักรวรรดิมาแล้วนะฮะ ยาริ mini sub เอามาทำคามิคาเซ่หรือเปล่า เอ้ยจริงๆ ได้อยู่นะ เพราะว่ามันเป็น unit ดำน้ำไง พวก Vindicator นี่มันทิ้งระเบิดใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ เว้นแต่ว่ามันจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้นะฮะ โอเคยิงตอร์ปิโดอัดเข้าไปก่อนนะฮะ มาอีกหนึ่งลำนะครับ ว่าไง Vindicator หย่อนลงมา3ลูกแตกนะครับผม โอ้โห จังหวะเมื่อกี้นี้ คามิคาเซ่เลยก็จะดีนะฮะ Last Voyage การเดินทางเที่ยวสุดท้าย <laughs> โอ้ผมชอบชื่อ skill มันมากเลยอะ แล้วยังไงครับ ต้องสลับกัน เอ้า สนามบิน เอ้า ขายทิ้ง โอ้ ไม่ใช่ขายทิ้ง แตกนะฮะ อย่างเร็ว เอ้ย อย่างนี้คุณ Green Alert นี่เหลือสิ่งก่อสร้างหลังสุดท้ายนะเนี่ย ก็คือสนามบินตรงนี้นะครับ ผมว่าไม่ได้แล้ว Green Alert อาจจะต้อง GG นะฮะ เอายาริมาพุ่งชนทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะ ก็ พุ่งชนบึ้มเรียบร้อยครับ คุณ Green Alert แพ้อย่างเป็นทางการนะไม่ต้องกดยอมแพ้ด้วยนะครับผม โอ้โห อย่างเร็วเลยนะครับ ภายใน 5 นาทีเท่านั้นเองนะครับ คิดอะไรอยู่ครับเนี่ย <laughs> ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับ คุณอัลวินเทได้รับชัยชนะไปนะฮะ โอเค ไหนดูสิ่งก่อสร้างสิ ก็ประมาณนี้นะครับ เหลืออยู่แค่1หลัง <laughs> โอ้โห ทรัพยากรว่าไงสีส้มก็นำโด่งอยู่แล้วฮะ ดูได้นะครับ เดาได้เลยนะฮะ เพราะฝั่งสีเขียวนี่คือยึดบ่อน้ำมันก็ไม่ยึดนะฮะ โรงเก็บแร่ก็ไม่สร้างด้วยนะครับ จบนะครับ รู้เรื่องนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอที่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ